รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ทุกท่านค่ะ พบกับเราสองคนในเช้าวันหยุดสบายๆแบบนี้ พร้อมสารธรรมดีๆโดนใจในรายการพุทธปัญญาภิรมย์ค่ะ
โดยในวันนี้นะคะ พระครูเมตตาปุญโญภาสเจ้าอาวาสวัดทางสายจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีเรื่องของทางสายเอกมาฝากให้ได้พินิจกัน ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ ในช่วงนี้
ช่วงธรรมาภิรมย์
และขอความนอบน้อม จงมีแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรม อันพึงรักษาผู้ประพฤติและปฏิบัติตาม ไม่ตกไปสู่ที่ชั่ว ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ อันเป็นผู้ประพฤติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติตามธรรม ปฏิบัติสมควรแก่ธรรม ขอความเจริญในธรรมพึงบังเกิดปรากฏแก่ท่านผู้ สดับรับฟัง และรับชมทั้งหลาย ทุกฝ่าย ทุกท่านด้วยกัน การที่เรามาศึกษาธรรมะ เรามาศึกษาวันนี้ ที่พูดถึงเรื่องทางสายเอกพอดีวัดที่วัดก็ชื่อวัดทางสาย ก่อนที่จะศึกษาทางสายเอกต้องรู้จักทางอื่นๆก่อน ทางอื่นๆนะญาติโยมนั่งอยู่นี่อาจจะไม่รู้จักก็ได้รู้จักไหมโยมทางเกวียนโยม รู้จักไหมหลายคนไม่รู้จักหรอกแต่หลายคนรู้จักใครรู้จักทางเกวียนจงรู้ว่าท่านน่ะเป็นสวแล้ว ไม่ต้องเลือกตั้งไม่ต้องแต่งตั้งเป็นสวแล้วใครรู้จักทางเกวียนอ่ะทางเกวียนมาก็ทางลูกลูกรัง ทางลูกรังก็ต่อมาก็ทางถนนลาดยาง แล้วก็ทางคอนกรีต ต่อมายังไม่พอมีทางรถทางเรือทางเครื่องบินทางรถไฟ ทางนี้เรียกว่าทางสัญจรที่หนึ่ง ทางที่สอง ทางไปสู่สุคติ โยมอยากไปสู่สุคติหรือยัง <laughs> อ้าวไหนบอกอธิษฐานว่าจะสู่สุคติสู่สุคติไงล่ะ บอกว่าจะไปสู่สุคติบอกยังไม่ไปหลวงพ่อ <laughs> ขอผลัดไปก่อนว่าไม่ว่างแล้วตอนนี้นะจะชวนไปสู่สุคติไม่ได้เลยนะไม่ยอมจะไป ทางที่สาม ทางไปสู่ทางแห่งเทพเจ้า ทางที่สี่ ทางไปพระนิพพาน ทางที่ทั้งสามทางเนี่ย ทางต้นคือทางสัญจรเนี่ย ไม่ว่าทางรถทางเรือทางเครื่องบินทางรถไฟทางรถยนต์ก็ตามแหละ เราไปทางเกวียนทางถนนคอนกรีตหรือว่าไปทางไหนก็แล้วแต่ มันเป็นทางที่ไปได้กันทั้งหมด พระไปได้ไหมไปได้ ตำรวจไปได้ไหมไปได้ ทหารล่ะก็ไปได้แม้แต่โจรก็ไปได้ช้างม้าวัวควายก็ไปได้เพราะทางนั้นเป็นทางสัญจรดีๆชั่วๆบุญบุญบาปบาปก็กลัวกันไปทางนั้นแหละไปด้วยกันได้นะ คนหนึ่งจะไปทำบุญ <laughs> คนหนึ่งจะไปดักปล้นก็ไปทางนั้นแหละนะทางเดียวกันนั่นแหละเรียกว่าทางสัญจรนั่นเอง ไปได้ทั่วไปคนดีก็ไปทางนั้นคนชั่วก็ไปทางนั้น พระก็ไปทางนั้นสัตว์ก็ไปทางนั้นเรียกว่าทางสัญจร สำคัญไหม สำคัญเหมือนกันนะ วันนี้เดินทางมาบอกโชเฟอร์โชเฟอร์ประเทศไทยเราตอนนี้ดีนะ โชเฟอร์ถามว่าดีไงหลวงพ่อ มาจากประจวบคีรีขันธ์ตกสี่ร้อยกิโลไม่มีหลุมสักหลุมเลยอ่ะ <laughs> แต่ว่าเห็นรถรถรถใกล้ๆเป็นรถพลิกคันหนึ่งนะโยมนะ รถตะแคง โชเฟอร์บอกว่ายังไม่ใช่รถพลิกหลวงพ่อนี่มันแค่ตะแคงละคันหนึ่ง <laughs> ยังไม่พลิกนะ เนี่ยทางสัญจรอ่ะทางที่หนึ่งแล้วทางที่สอง ทางไปสู่สุคติ ทางไปสู่สุคติเนี่ยไปแบบธรรมดาไม่ได้โยม ต้องมีสัจจะมีความจริงใจ ทำอะไรบ้างล่ะ หนึ่งเขาบอกว่ารู้จักทำบุญบริจาคทานใช่ไหม รู้จักทำบุญบริจาคทานเป็นผู้ให้เป็นผู้สละเป็นผู้เสียสละเนี่ยทำมากๆทำบ่อยๆ เสียสละการให้เนี่ยใช่ไหมอย่างการให้ที่หนึ่งก็ให้วัตถุข้าวของใช่ไหม ให้วัตถุข้าวของอ่ะให้เสื้อผ้าอีกยารักษาโรคเครื่องอุปโภคเงินทองของขบฉันให้ที่อยู่ให้ที่อาศัยให้อภัยซึ่งกันและกัน ให้ธรรมานั้นเป็นไปเพื่อไมตรีเนี่ยเรียกว่าให้เสื้อผ้า ให้ยารักษาโรคเมื่อกี้ท่านประธานใหญ่คุยกันโทรมาบอกว่าท่านไปแจกยาทั้งเก้าสิบเก้าวัดเลยเอากล่องใหญ่ๆไม่ค่อยสบาย อาตมาเจ็บคอนะโยมนะเจ็บแปดเดือนรู้ไหมฉันอะไร ฉันลำไยโอ้ยลำไยนี่หวานดี ฉันเอาฉันเอาเลยปรากฏว่าลำไยนี่เขาอ่าเขาเรียกว่าเขามีเขามีไอ้นั่นเครื่องเครื่องทรงอยู่ เครื่องทรงอยู่ของลำไย จากทรงอยู่ได้แค่อาทิตย์เดียวเขาทรงอยู่ได้สามเดือน <laughs> ฟอร์มาลีนโยม ทรงอยู่ได้ฟอร์มาลีนตกเข้าไปใส่คอเจ็บคอแปดเดือนโอ้โห เทศไป <coughs> พูดไป <coughs> โอ้เสียผู้เสียคนแล้วแบบนี้เรา แปดเดือนไม่หายนะไม่หาย ฉันยาก็ไม่หายทำอะไรก็ไม่หายวันนั้นก็ไปร้านยา ไปร้านยาแล้วก็นี่ คุณ มียาอะไรบ้างที่แก้เจ็บคอเขาบอกมีเจ็ดอย่างเอาหมดร้านเลย <laughs> เขาใส่ให้ถุงเบอเริ่มเลยโยมหิ้วถุงเบอเริ่มเลยนะเจ็ดเจ็ดเจ็ดอย่างนั้นน่ะ มาถึงก็เช้าพระออกเดินบิณฑบาตใช่ไหมก็ไปยืนองค์สามซองสี่ซองสามซองสี่ซองสามซองสี่ซองเราเหลือไว้รู้สึกจะเหลือไว้สองซองนะ ก็ฉันด้วย เจ็ดวันหายเป็นปลิดทิ้งเลยโอ้ บุญอันบุคคลทำไว้แล้ว แปดเดือนไม่หายถวายยา สองถุงใหญ่เจ็ดวันหาย <laughs> นะรังเนื้อชอบรังยาใช่ไหมเนี่ยให้ยารักษาโรคเครื่องอุปโภคเงินทองของขบฉันให้ที่อยู่ ให้ที่อาศัยใช่ไหม ให้อภัยโอ้ให้อภัยนี่อภัยทานให้อภัยไม่ต้องเสียอะไรเลยโยมเงินก็ไม่ต้องออกใช่ไหม เงินก็ไม่ต้องออกของก็ไม่ต้องให้ให้อภัยแต่เออไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะจัดการมันให้ถึงที่สุด <laughs> ทุกวันออกข่าวทุกวันงานนี้ยอมไม่ได้เดี๋ยวจัดการมันให้ถึงที่สุดอ้าวพระอภัยไม่มา ก็เลยมีแต่พระอีกองค์มาแทนพระอะไรแทนพระอภัย พยาบาท พยาบาทมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นจงใช้อีกพระหนึ่งโยมพยายามดับความโกรธ พยายามดับความผูกโกรธใช่ไหมถ้าดับความโกรธความผูกโกรธไม่ได้เราจะไปเจอกันที่บ้านของพระยายม <laughs> โอ้ยบ้านที่สี่น่าไปนะโยมไปเจอกันที่นั่นแหละไปฟ้องร้องกันอยู่นั่นแหละที่พระยายมนะ อันนี้เรียกว่าให้อภัย อ่ะนี่เรียกว่าทางไปสู่สุคติโยมต้องมีสัจจะ มีสัจจะตักบาตรเนี่ยมีอยู่ที่ที่ตลาดตักบาตรมาแกบอกว่าแกตักบาตรในพรรษาเนี่ยสามสิบกว่าปียังไม่ขาดเลยขาดอยู่สองปีไปหาหมอ โอ้โหคนอะไร คนอะไรทำได้ขนาดนั้นตักบาตรก็แกเป็นคนอยู่อยู่กลางตลาดนะพระวัดนี้ไม่มาพระวัดนั้นพระวัดนั้นก็มาเลยตกลงว่าตักบาตรกันมาตั้ง อ่าสามสิบกว่าปีไม่ขาด ก็เห็นไปทุกครั้งก็นั่นแหละแกไปหาหมอนะจึงจะหมอนัดไปในพรรษาจึงจะไม่ได้ตักบาตรสองปี เนี่ยก็ไม่มีสัจจะสัจจะไปทางไปสู่สุคติ สุคติก็คือทางไปสู่ความสุขความสบายใช่ไหมต้องมีสัจจะรู้จักทำบุญรู้จักทานรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รู้จักทำประโยชน์ของตนให้บริบูรณ์และทำประโยชน์ของผู้อื่นบ้างตามควร อันนี้เรียกว่าทางไปสู่สุคติอยู่ร่มเย็นนะโยม มีแต่คนจะให้อะรอบบ้านมีแต่คนจะให้คนนู้นตะโกนมาเอาดอกแคไหมคนนี้ตะโกนมาเอาฝักมารุมไหมแล้วก็ตะโกนบ้านโน้นแล้วเองอ่ะบ้านเองอ่ะมีมะขามเปียกไหม <laughs> ตกลงรอบบ้านได้ครบเลยโยมมีแต่คนจะให้อ่ะใช่ไหมแต่ถ้ามีคนจะจะคนจะเอาโอ้คนนั้นก็จะเอาบ้านเราคนจะเอาบ้านเราไปไปมามันให้ไม่ไหวนะโยมนะถ้ามีแต่คนจะให้มีแต่คนจะบริจาคมีแต่คนช่วยเหลือเกื้อกูลเนี่ยอยู่ร่มเย็นผาสุกเราอยู่กันเจ็ดสิบเจ็ดล้านคนเนี่ยมีแต่คนจะให้ต้องยกมือพนมเลยนะพอแล้วพอแล้วเจ็ดสิบเจ็ดล้านจะรับไม่ไหวหรอกเยอะเกินนะเอาแค่หกเจ็ดคนก็มากไปวันต่อวันแล้ว อันนี้ว่าทางไปสู่สุคติ ทางที่สาม ทางไปทางไปสู่เทพเจ้าอันนี้ไม่ธรรมดาอยู่ เทพเจ้าเนี่ยท่านเป็นผู้เสกผู้สรรผู้ปั้นผู้แต่งผู้บันดลบันดาล ถ้าเราจะขึ้นไปสู่ทางความเป็นเทพเจ้าได้เนี่ยจิตใจก็เราต้องกว้างขวางยิ่งกว่าแม่น้ำมหาสมุทรอีกนะ ใครด่าใครว่าเฉย ไม่ว่าอะไรไม่เคืองไม่โกรธนะแล้วก็ศัตรูมาอ้าวช่วย <laughs> มิตรมาช่วยคนบ้าบ้าบอบอมาช่วยคนไม่ทำการทำงานมาช่วยโอ้โห ใช่ไหมเพราะอะไรเทพเจ้าคือผู้ขจัดปัดเป่าความทุกข์ยากความลำบากให้แก่ประชาชนใช่ไหมใครก็ตามแหละขจัดปัดเป่าความทุกข์ความยากความลำบากให้กับผู้อื่นได้บุคคลนั้นเรียกว่าเป็นเทพเจ้าของเราโยมว่าจริงไหม ไปที่ไหนบนครั้งหนึ่งติดไปสิบครั้งก็ไม่ไม่เลิกใช่ไหมไปบนสิบครั้งไม่ติดไม่ไปอีกแล้ว <laughs> เทพเจ้าไม่ขลังเลยนะเทพเจ้านี่ไม่ขลังบนแล้วไม่ติดนะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีจิตใจกว้างขวางดังแม่น้ำมหาสมุทรจิตใจต้องมีฤทธิ์มีเดชนะ อันนี้เรียกว่าทางไปสู่สุคติกับทางไปสู่ เทพเจ้า ถ้าจิตใจเราไม่เป็นเทพเจ้าโยมโยมว่าเราตายแล้วจะเป็นสู่ความเป็นเทพเจ้าได้ไหม ไม่ได้โยมเป็นไปไม่ได้หรอกนะ เป็นไปไม่ได้จิตใจเราต้องมีพลังสูงใช่ไหมช่วยเหลือเกื้อกูลได้เต็มที่แล้วก็จิตใจมีพลัง จิตใจมีพลังเนี่ยต้องฝึกโยมต้องฝึกเดี๋ยวไปพูดกันในตอนต่อไป ขั้นตอนที่สุดท้ายนี่ทางเฉพาะ ทางที่สามเนี่ยทางสัญจรทางไปสู่สุคติทางไปสู่เทพเจ้านี่มีทุกชาติศาสนาเลยนะ ทุกชาติศาสนาก็สอนหมดแต่ทางที่สี่เนี่ยทางไปพระนิพพาน ทางไปพระนิพพานนี่แปลกมาก มีอยู่ในพระพุทธศาสนาอย่างเดียวเลย ศาสนาอื่นก็อ่านรู้เยอะแยะมากมายไม่เจออยู่ไม่เจอมีแต่รักพวกรักพ้องมีแต่แบ่งปันมีแต่ช่วยเหลือแต่ทางไปพระนิพพานเนี่ยในศาสนาอื่นไม่มี ทางไปพระนิพพานนี่พระองค์ทรงตรัสบอกว่า อ่าเป็นทางแห่งอริยมรรคะ มรรคะคือหนทางใช่ไหมเมื่อกี้เราบอกมาแล้วสามทางหนึ่งทางสัญจร สองทางไปสู่สุคติ สามทางไปสู่เทพเจ้าใช่ไหม อันนั้นสามทางนั้นอ่ะมีในทุกศาสนาแต่อริยมรรคะทางไปสู่ความเป็นอริยะเนี่ย ทางความไปสู่เป็นอริยะนี่มีเฉพาะในพระพุทธศาสนาพระผู้มีพระภาคเจ้าเรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปด มัคคะแปลว่าทางอริยะแปลว่าผู้เลิศ ผู้ประเสริฐผู้สูงสุดผู้ไกลจากกิเลสให้โยมลองลองว่าดูนะว่าในใจ ผู้เลิศ ผู้ประเสริฐผู้สูงสุด ผู้ไกลจากกิเลสดูเนี่ยใช่ไหมแล้วเรามีไหมเราเป็นผู้เลิศอ่ะลองว่าดิเราเป็นผู้เลิศเราเป็นผู้ประเสริฐเราเป็นผู้สูงสุดเราเป็นผู้ไกลจากกิเลสอึ๊บเลยพูดไม่ออก <laughs> ติดคอ ใช่ไหม ไอ้พูดตรงนี้ติดคอเรายังไกลจากกิเลสหรือเปล่า โลกเราทุกวันเนี้ยที่มันวุ่นวายเนี่ยเพราะอะไร เพราะเราขาดพระอรหันต์เนี่ย ขาดอรหังขาดอะไรอรหังอรหังคืออะไรไกลจากกิเลส เราใกล้กิเลสเกินไปใกล้กิเลสเกินไปอะไรจะด่าก็ด่าเลย <laughs> อะไรจะว่าก็ว่าเลยอะไรจะโกรธก็โกรธเลยอะไรจะเกลียดก็เกลียดเลยมันมันเรียกว่าอรหังหรือเปล่าล่ะไม่ใช่อรหังนะ อรหังแปลว่าไกลจากกิเลสนี่ใกล้จากใกล้กิเลสก็เลยจะว่าก็ว่าจะด่าก็ด่าจะทะเลาะก็ทะเลาะจะผิดใจก็ผิดใจบางทีทำให้เรานะดีตั้งร้อยครั้งอยู่ ผิดครั้งเดียวเอาเป็นเอาตายอยู่ร่วมกันไม่ได้แต่ว่าทำดีให้ร้อยครั้งนะ I am forget <laughs> ฉันลืมหมดแล้วกันนะความดีที่คุณทำฉันลืมหมดแล้วแต่ความชั่วฉันจำได้เพราะอะไร เขาบอกว่าทำไมโยมความดีไม่ไม่ไม่จำบ้างเลยจำอย่างเงี้ยจำได้ก็ฉันเป็นคนความจำไม่ดีนี่อ้าวจำไม่ดียังไงก็คือดีไม่จำเลยไม่ดีจำหมด <laughs> ดีไม่จำเลยไม่ดีจำหมดอ่ะไม่ดีจำหมดอ่ะดีไม่จำเลยความจำไม่ดีความจำไม่ดีโยม อ้าวทีนี้ละเรารู้แล้วว่าอริยวะอริยะแปลว่าผู้เอ่อเรียกว่าผู้ไกลจากกิเลสไหมผู้เลิศผู้สูงสุดผู้ประเสริฐผู้ไกลจากกิเลสมรรคะล่ะมรรคะคือหนทาง หนทางสู่ความเป็นผู้เลิศ หนทางสู่เป็นผู้ประเสริฐ หนทางเป็นผู้สู่ผู้สูงสุดหนทางเป็นผู้สู่ผู้ไกลจากกิเลสเนี่ยมีอะไรบ้างลองนึกดูนะข้อที่หนึ่งอ่ะข้อที่หนึ่งเรียกว่าอริยมรรคข้อที่หนึ่งเลยเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิอะไรท่าน สัมมาทิฏฐิก็ความเห็นชอบไงไม่เห็นจะสำคัญตรงไหนเลยอ้าวลองพูดใหม่ถือว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบมิจฉาทิฏฐิความเห็นชั่วอ้าว โอ้ ถ้างั้นก็ไม่ได้หลวงพ่อ งั้นความเห็นชอบดีกว่านะใช่ไหมสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบแต่คนมีเป็นมิจฉาทิฏฐิความเห็นชั่วเป็นยังไง โอ้ถ้าความเห็นชั่วนี่ปิดประตูเลยนะปิดประตูสอนเลยนะ ปิดประตูสอนปิดประตูบอกเลยถ้าคนเนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยอาตมาเขาถามว่าหลวงพ่อจะสอนคนยังไง เขาบอกว่าถ้าเขามาต่อหน้าบอกให้เขากราบแล้วเขากราบก็สอน <laughs> ถ้ามาบอกต่อหน้าว่าให้เขากราบเขาไม่ไหว้เขาไม่กราบยังไม่สอนก่อนหลบๆก่อน เดี๋ยวเผลอๆมีอะไรแถมนะไปสอนเขาบอกเขามีอะไรแถมถ้าบอกว่าเขากราบเขายังกราบนะถึงเขาจะชั่วร้ายแค่ไหนเขายังกราบพระอยู่ก็ยังสอนได้ เพราะเขายังเคารพเคารพผู้สอนอยู่ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาทิฏฐิเนี่ยท่านแบ่งแบ่งออกเป็นสองชั้นนะ ปัญญาเห็นชอบแบ่งออกเป็นสองชั้นอีกสมามิจฉาทิฏฐิไม่ต้องพูดกันไอ้ความเห็นชั่วไม่ต้องพูดกันนะ เราพูดถึงสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบแบ่งเป็นสองชั้นหนึ่งสัมมาทิฏฐิเป็นสาสวะมีส่วนมีส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์ข้อที่หนึ่ง รู้ดีรู้ชั่ว สัมมาทิฏฐินะ แยกแล้วรู้ดีรู้ชั่วสองรู้บุญรู้บาป สามรู้ถูกรู้ผิด สี่ รู้เจริญรู้เสื่อม ห้า รู้ว่าสิ่งนี้เป็นโทษสิ่งนี้เป็นประเป็นประโยชน์เนี่ยไอ้ห้าห้าข้อสิบอ่าห้าคู่เนี่ยห้าคู่สิบข้อเนี่ยถ้ารู้นี่ว่าเป็นสมาธิฐิเบื้องต้น แต่สมาธิฐิเบื้องต้นเนี่ยก็บอกว่าการให้ทานเนี่ยมีผลนะอย่างที่เรามาบริจาคทานโอ้ให้ไปก็เสียเปล่าไหว้เจ้าดีกว่าไหว้เจ้าก็ดีให้ทานก็ดี ให้ทานเหมือนปลูกต้นเหมือนปลูกต้นต้นบุญเอาไว้ใช่ไหมปลูกต้นบุญเอาไว้เวลาเราไปสอยเนี่ยเราไม่ได้สอยเงินสอยทองเหมือนธนาคาร แต่เราสอยบุญ สอยบุญเนี่ยถ้าว่ามันเกิดอัตคัดกัดแกนเนี่ยคุณแม่คนหนึ่งอ่ะ จะเลี้ยงพระไปรับไว้ที่วัดเจ็ดสิบเจ็ดรูปไม่มีตังค์ <laughs> ไอ้จุดธูปบอกอาม่าอาม่าอาม่ายังไงเจียมบุญนะมีปุนปุนตังไงนะให้ให้ตังฉันด้วยไปจุดธูปบอกอาม่าแล้วก็เอาแบงค์เนี่ยแบงค์ยี่สิบของอาม่าน่ะที่อยู่ในแก้วที่หน้ารูปนั่นไปซื้อหวยถูกโยมโอ้ปาฏิหาริย์นะ เออปาฏิหาริย์ไม่มีตังค์อ่ะรับไว้ตอนนั้นนึกว่าจะมีตังค์พอตอนจะเลี้ยงพระเจ็ดสิบเจ็ดองค์ไม่มีตังค์อ่ะ เอาจุดธูปบอกอาม่าเอาเอาเอาหางแบงค์ไปซื้อหวยถูกเมื่อกี้บอกว่าอะไรงดซื้อหวยตลอดพรรษาสามเดือน <laughs> นี่เข้าซื้อหวยอีกแล้วใช่ไหมอันนี้เรียกว่าให้ทานมีผล
เช้าวันพรุ่งนี้เรายังคงมีนัดฟังธรรมกันอีกหนึ่งวันนะคะ เพราะตอนนี้ได้เวลาที่น้องเป็นหนึ่งจะพาพวกเราไปท่องเที่ยวแบบอิ่มบุญกันอีกแล้ว เตรียมเดินทางกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน วันนี้เป็นหนึ่งจะขอพาทุกท่านไปทัศนศึกษากันแบบอิ่มบุญกับสถานที่ที่เชื่อว่าหลายท่านจะต้องชอบ ตามเป็นหนึ่งมาทางนี้เลยค่ะ สหพันธรัฐรัสเซียเป็นประเทศใหญ่ที่สุดในโลก ประชากรกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านคน ซึ่งเป็นชาติที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับที่ เก้า ของโลก โดยวันนี้เป็นหนึ่งจะขอพามายังเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ซึ่งเป็นเมืองที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่ง อีกทั้งยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นเมืองมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกอีกด้วย สถานที่แรกที่จะพาคุณผู้ชมมาเยือน นั่นคือพระราชวังฤดูร้อน หรือพระราชวังปีเตอร์ฮอฟ ซึ่งสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ โดยพระเจ้าปีเตอร์มหาราช มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามและอลังการมากเลยค่ะ ด้านหน้าโดดเด่นด้วยสวนน้ำพุขนาดใหญ่ เมื่อเข้าไปภายในจะพบว่าทั้งฝ้า เพดาน และกำแพง ล้วนถูกตกแต่งแบบวิจิตรการตา เดินชมโดยรอบยิ่งทำให้รู้สึกเพลิดเพลินกับความสวยงามจริงๆเลยล่ะค่ะ เราเดินทางต่อกันเลยดีกว่า จะขอพามายังพระราชวังฤดูหนาวกันบ้าง พระราชวังแห่งนี้ถูกสร้างให้มีขนาดใหญ่มาก เพื่อแสดงถึงอำนาจและความรุ่งโรจน์ของซาร์แห่งจักรวรรดิรัสเซีย ภายนอกของพระราชวังใช้โทนสีเขียวขาว ตัวอาคารมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สูงราว สามสิบ เมตร ด้านหน้าของพระราชวังมีความยาว สองร้อยห้าสิบ เมตร ตัวอาคารประกอบด้วยห้องกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ห้อง ประตู หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก บาน หน้าต่าง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า บาน และมีบันได หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แห่ง นอกจากจะเป็นที่เก็บสมบัติล้ำค่าของราชวงศ์แล้ว ยังเป็นที่เก็บสมบัติจากทั่วโลกอีกมากมายทีเดียวค่ะ แถมยังมีโบสถ์ภายในพระราชวังอีกด้วยนะคะ ออกเดินทางกันต่อมายังอนุสาวรีย์พระเจ้าปีเตอร์มหาราช ผู้สร้างเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กค่ะ ซึ่งเป็นอนุสาวรีย์แห่งแรกของรัสเซียโดยสถาปนิกชาวฝรั่งเศสค่ะ และที่สุดท้ายที่จะพาไปเยือนคือ มหาวิหารเซนต์ไอแซค ซึ่งเป็นมหาวิหารที่ใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลก โดยสร้างขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ และได้มีการก่อสร้างขึ้นใหม่ในสมัยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่หนึ่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด ซึ่งเป็นวิหารที่มีความยิ่งใหญ่ในงานด้านสถาปัตยกรรม มีเสาหินแกรนิตขนาดใหญ่ งดงามล้ำค่า และยอดโดมที่ทำด้วยทองคำบริสุทธิ์น้ำหนักถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม ตั้งเด่นสูงสง่าอยู่กลางใจเมือง ใช้เวลาออกแบบและก่อสร้างนานถึง สี่สิบ ปี ภายในวิหารประดับประดาด้วยภาพวาด ภาพแกะสลักนูนต่ำ รูปแกะสลักหินอ่อน ภาพไอคอนและโมเสกที่สวยงามตระการตา แถมยังให้ความรู้สึกโอ่อ่าภูมิฐานเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพาทุกท่านมาทัศนศึกษาในครั้งนี้ จะทำให้ทุกท่านมีความสุข ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะหากคุณผู้ชมอยากให้เราพาไปทัศนศึกษาณที่แห่งใด ก็ลองแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรืออีเมล address ยกวัด เซเว่น at gmail dot com ค่ะ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะมีความสุขกับทุกสาระที่รายการพุทธปัญญาภิรมย์นำมาฝากนะคะ
แล้วกลับมาพบกับเป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ได้ใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ